ต่อเนื่องอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือในช่วงที่ทรัมป์กำลังนั่งเซ็นคำสั่งฝ่ายบริหารเนี่ย ก็มีนักข่าวถามคือเมื่อวานบรรยากาศตอนเซ็นคำสั่งฝ่ายบริหารเนี่ย มันจะมีอยู่2จังหวะนะจังหวะแรกก็คือพอทรัมป์ ทำพิธีสาบานตนรับตำแหน่งในอาคารรัฐสภาสำเร็จเนี่ย เขาก็เดินทางไปที่สนามกีฬา Capital One Arena นะคะไปพบกับบรรดาผู้สนับสนุนแฟนๆแล้วก็เอาโต๊ะไปตั้งบนเวทีนะคะแล้วก็เริ่มเซ็นคำสั่งฝ่ายบริหารซึ่งปกติเนี่ยไม่เคยมีแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเซ็นในทำเนียบขาวนะต้องเข้าไปในทำเนียบขาวก่อนแต่ว่าทำไม่รอนะตั้งโต๊ะเลยนะตั้งโต๊ะแล้วก็เซ็นไปแล้วก็มีคนประกาศไปว่าโอเคคำสั่งนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วคำสั่งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างเซ็นเนี่ยก็มีคนถาม ท่านเซ็นมาตั้งเยอะแล้วเนี่ยแล้วสงครามยูเครนเอายังไงนะเพราะว่าตอนกล่าวสุนทรพจน์หลังรับตำแหน่งเนี่ยทรัมป์ไม่พูดถึงเรื่องสงครามยูเครนไม่พูดถึงความสัมพันธ์กับประธานาธิบดีปูตินเลยนะคะ นักข่าวก็เลยถามว่า ท่านประธานาธิบดี ตกลงสงครามในยูเครนจะเอายังไงต่อเพราะว่าท่านเคยบอกว่ามันจะยุติใน24ชั่วโมงแรกที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี ตอนที่อันนี้พี่นาเติมเองนะนักข่าวคงนึกต่อในใจว่าตอนที่ข้าพเจ้าถามท่านเนี่ยมันผ่านมาแล้วประมาณ6ชั่วโมงนะ แล้วมันจะจบไหมภายใน24ชั่วโมงนะทรัมป์ตอบบอกว่าไม่จบหรอกนะ เดี๋ยวฟังเหตุผลว่าทำไมถึงไม่จบ
This is actually an executive order designating the cartels and other
ทรัมป์บอกว่าไม่จบเพราะว่าปูตินไม่ยอม นะเดี๋ยวฟังเสียงดูค่ะ
organizations to be foreign terrorist organizations.
Zelensky wants to make a deal. I don't know if Putin does. He might not. I don't know. He should make a deal. I think he's destroying Russia by not making a deal. I think Russia's going to be in big trouble.
ก็ อย่างที่ได้ฟัง ไป นะฮะแต่ว่ามีรายงานหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่ทรัมป์บอกกับนักข่าวบอกว่าปูตินไม่ได้สนใจที่จะ
This is actually an executive order designating the cartels and other organizations to be foreign terrorist organizations.
รับดีลข้อเสนอ ในเรื่องของการหยุดยิงนะ
Wanted to do this for years.
สงสัยไม่อยากหยุดสงคราม หลังจากนั้นก็มีข่าวนะว่า
So they are now designated as terrorist organizations
ทีมงานของทรัมป์กับทีมงานของประธานาธิบดีปูตินกำลังพยายามที่จะมีการจัดการให้ทั้งสองคนเนี่ยได้พูดจาแล้วก็คุยกันนะถึงเรื่องของสงครามในยูเครนแล้วก็ก่อนหน้านั้นจริงๆแล้วเนี่ยประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียได้ออกมาแสดงความยินดีต่อการเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่2ของโดนัลด์ทรัมป์นะคะแล้วก็พูดด้วยบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยยินดีที่ทรัมป์มีความตั้งใจจะหลีกเลี่ยงสงครามโลกครั้งที่3และเป้าหมายตอนนี้ไม่ใช่การหยุดยิงนะปูตินบอกเลยบอกว่าเป้าหมายตอนนี้ไม่ใช่การหยุดยิง ไม่ใช่การพักรบเพื่อรวบรวมกำลังทหารใหม่หรือสร้างอาวุธใหม่ แต่ ควรเป็น
Vast numbers of people
เวลาของสันติภาพ
very bad abusers
บนพื้นฐานของ การเคารพต่อผลประโยชน์อันชอบธรรมของทุกฝ่ายนะคะ
vast numbers of people
เดี๋ยวดูเพราะว่าคิดว่าไม่นานนะคะทรัมป์กับปูตินจะยกหูคุยกันแล้วเราคงจะได้เห็นพัฒนาการของ สงครามที่เกิดขึ้นในยูเครนซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทรัมป์อยากจะจัดการให้จบนะคะ นอกเหนือจากนี้ยังมีเรื่องของการพาร์ดอนนะคะหรือว่าให้อภัยโทษกับ ผู้ต้องหาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์จลาจล 6 มกราคมปี 2021 ซึ่ง มีจำนวน 1,500 คนนะ 1,500 คนที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีบุกอาคารรัฐสภา โดย ทั้งหมดเนี่ย จะได้รับการปล่อยตัว ก่อนเที่ยงคืนตามเวลาสหรัฐนะฮะ จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยตำรวจที่ทำหน้าที่ในการรักษาอาคารรัฐสภาในวันนั้นแล้วได้รับบาดเจ็บบางคนเสียชีวิตก็ออกมาแสดงความเสียใจนะคะบอกว่าเหมือนกับถูกทรยศนะคะเพราะว่าตัวตำรวจเองเจ้าหน้าที่สภาเองเนี่ยเป็นคนพยายามปกป้องสัญลักษณ์ของประชาธิปไตยแต่ว่าวันนี้ผู้ก่อจลาจลได้รับอภัยโทษจากประธานาธิบดีนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งซึ่งก็จะเป็นเรื่องการเมืองที่ ขยายแผลหรือเปล่าในสหรัฐนะอีกอันหนึ่งก็คือการชะลอคำสั่งปิด TikTok ในสหรัฐออกไปอีก75วันไม่เล่าแล้วนะเพราะว่าเมื่อคืนเล่าไปเยอะ อีกอันหนึ่งที่ลงไปแล้วก็อยากจะไปเร็วๆก็คือ การออกคำสั่งจัดตั้งกระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาลนะซึ่งจะนำโดยอีลอน มัสก์นะอีลอน มัสก์นี่ก็จะ ทำหน้าที่ผู้บริหารหน่วยงานนี้ หน่วยงานนี้จะทำหน้าที่ในการ ปรับปรุงระบบ และหน่วยงานของรัฐให้มีประสิทธิภาพให้มีความคล่องตัวมากขึ้นนะเชื่อว่าจะมีการ lay off คน เจ้าหน้าที่รัฐบาลจำนวนมากนะคะเพื่อที่จะ ทำให้ทุกอย่างเนี่ย ตามการให้สัมภาษณ์ของอีลอน มัสก์ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีไขมันนะเพื่อที่จะได้บริหารจัดการในแบบธุรกิจนะเพราะว่าที่ผ่านมามันเถอะทะมากเจ้าหน้าที่เยอะบางคนทำงานบางคนไม่ทำงานอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นซึ่งก็น่าจะสะเทือนพอสมควรกับบรรดาเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลนะ อีกอันหนึ่งก็คือคำสั่งว่าด้วยความหลากหลายและเพศสภาพนะคะขอสั้นๆนิดหนึ่งเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้น่าสนใจนะมีคนพูดถึงเยอะคือเมื่อคืนเนี่ยตอนที่ ทรัมป์ได้กล่าวสุนทรพจน์นะหลังจากรับตำแหน่งเนี่ย แล้วก็มาลงคำสั่งฝ่ายบริหารเนี่ยทรัมป์พูดนะคะบอกว่าต่อจากนี้เนี่ย รัฐบาลสหรัฐจะให้การยอมรับบุคคลเพียง2เพศเท่านั้นก็คือเพศชายและเพศหญิง แปลว่าอะไร คือในสมัย ก่อนฮะเอาอย่างสมัยโจไบเดนเนี่ย
This week,
ได้มีการ
I will also end the government policy of trying to
เขาเรียก ว่า อนุญาตนะฮะ
socially engineer race and gender into every aspect of public and private life.
อนุญาต ให้ สมมุติ ว่า พี่นามีพาสปอร์ตนะแล้วพี่นาเป็นเกย์ ปกติเนี่ย
Forge a society that is colorblind and
เรา เพศเนี่ยเราเป็นเพศ หญิงเนาะแต่เราเรียกว่าตัวเองเป็นเกย์เนี่ยในหนังสือเดินทางเนี่ย
based.
เราสามารถเลือกใช้ตัว X ในเพศได้
As of today,
ไม่ต้องใช้
it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders,
F F มัน คือ female M คือ male นะมันจะมีตัวเลือก ที่ 3 คือ X ก็คือ ฉันจะอยู่ในกลุ่มนี้นะเป็นเพศที่3แต่ว่านับแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยในเอกสารที่ออกทางราชการเนี่ยจะไม่มีตัว
male and female.
X อีกต่อไปแล้ว สหรัฐจะมีแค่2เพศ คือพี่นาเป็นเกย์แต่ สภาพร่างกายเป็นผู้หญิงจะต้องขีดตัวเองว่าเป็น F นะฮะ อันนี้คือ ความหมายที่ทรัมป์พูดเมื่อคืนนะ ไม่ได้บอกว่าคุณห้ามเป็นเกย์ เป็น LGBTQ เป็นได้แต่ว่าการรับรองเนี่ยจะรับรองแค่2เพศเท่านั้น คือเพศชายและเพศหญิง เพราะฉะนั้น
Entry
เอกสารระบุตัวตนที่ออกโดยหน่วย
will immediately be halted, and we will begin the process of returning millions and millions of criminal aliens back to the places from which they came.
งานรัฐต่อจากนี้เนี่ย จะต้องอ้างอิง กับสิ่งที่ทรัมป์เรียกว่า การ จำแนกเพศทางชีวภาพ ที่แก้ไขไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง เขาคงไม่รู้นะว่าเรามีการผ่าตัดแปลงเพศ
As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders,
<laughs> พูดเล่น นะฮะ เพราะฉะนั้น นโยบายนี้จะถูกเปลี่ยนนะเพราะว่าในช่วงของโจไบเดนเนี่ย
and female.
โจไบเดนอนุญาต นะมีการออกคำสั่งปรับเปลี่ยนให้ชาวอเมริกันสามารถเลือกเพศ X ในพาสปอร์ตได้ นะก็คือไม่อยากระบุเพศ ซึ่งทรัมป์บอกว่าทำอย่างนี้มันไม่ได้นะเพราะว่า เนี่ยเอาเพศสภาพ สภาวะมาปนกับเพศกำเนิด หมดยุคนั้นแล้วนะคะเราจะไม่เอามาปนกันอันนี้เป็นพวก woke นะคะเป็นพวกแบบเสรีนิยมเกินไป นี่ก็คือการ เปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญพอสมควรนะฮะ โดยทรัมป์นะ ได้กล่าวด้วยนะคะนอกเหนือจากเรื่องของเพศที่ต่อไปจะมีเฉพาะผู้ชายและผู้หญิงเท่านั้นแล้วเนี่ย อีกอันหนึ่งที่เขาอยากจะยกเลิกนะ ก็คือ มาตรการ DEI นะคนที่ทำงานใน corporation ใหญ่ๆ คงจะเคยได้ยิน D ก็คือ diversity E equality I inclusion แปลก็คือความแตกต่างความเท่าเทียมและการมีส่วนร่วม DEI เนี่ยมันเหมือนกับเป็น เขาเรียกเป็น จริยธรรมองค์กรนะว่าองค์กรนี้จะต้องมีความแตกต่างความเท่าเทียมการมีส่วนร่วมก็คือ ถ้าจะจ้างงานต้องมีคนผิวดำกี่เปอร์เซ็นต์ต้องมีผู้หญิงกี่เปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้นะเพื่อที่จะให้สังคมมันดูมีความหลากหลายกลมกลืนกันเขาเรียก DEI ทรัมป์บอกเลยนะบอกว่า หมดยุคจะยกเลิกนโยบายของรัฐที่พยายามใช้สิ่งที่เรียกว่า social engineering นะหรือว่าวิศวกรรมทางสังคม มายัดเยียด เชื้อชาติและเพศสภาพเข้ามาในทุกแง่มุมของชีวิตส่วนตัวและสาธารณะ นะฮะ บอกว่าต่อไปเนี่ยเราจะปิดตาเราจะไม่ดูหรอกว่าคุณผิวสีอะไร
This week,
สูงต่ำดำ ขาวเราไม่ดูนะ
I will also end the government policy of trying to socially engineer race and gender into every aspect of public and private life.
จะเน้นที่ merit base ก็คือความสามารถ คุณสมบัติ ปิดตาเลย แล้วก็ถามว่าใครทำอะไรได้ พอเปิดตา คนทำได้ ได้เข้านะจะ เป็น
We will forge a society that is colorblind and
ผิวขาวผิวดำ สูงต่ำดำขาวคนนั้นจะได้ เข้านะอันนี้คือสิ่งที่ทรัมป์ประกาศออกมาว่าต่อไป
merit-based.
ไม่ต้องดูละนะไม่ต้อง คำนึงว่าเป็นกลุ่มด้อยโอกาสเป็นกลุ่มเปราะ
As of today,
บางทุกคนเท่ากันหมดนะ
it will be the official policy of the United States government that there are only two genders,
นี่ก็ คือ นโยบาย ของโดนัลด์ทรัมป์นะ แล้วก็มีการ
male and female.
ออกคำสั่งปิดทางไม่ให้มีการนำงบประมาณของรัฐไปใช้ในการโปรโมทอุดมการณ์ทางการเพศหรือว่า gender ideology ด้วย ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันเป็นแนวคิดของพรรคเดโมแครตนะซึ่งยึดถือแล้วก็เคารพในเรื่องของ ความหลากหลายนะแล้วก็การเคารพ ความต่างของเชื้อชาตินะทรัมป์ก็ออกมายกเลิกคำสั่งบริหารของโจไบเดนตรงนี้ไป